สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ถนนประชาธิปกนะครับ ออกจากสี่แยกบ้านแขกนะ กำลังจะขึ้นสะพานปกเกล้านะครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายจะเป็น ถนนอรุณอมรินทร์นะครับนี่ โรงเรียนศึกษานารี ฝั่งขวาก็จะเป็นวงเวียนเล็ก ขึ้นสะพานปกเกล้านะครับ จากฝั่งธนบุรีนะไปฝั่งพระนคร ปากคลองตลาดพาหุรัตน์นะครับ ถ้าเราออกซ้ายเราก็จะไปปากคลองตลาดนะ นี่คือสะพานพระปกเกล้านะครับ ตรงกลางก็จะเป็นสวนลอยฟ้า ถ้าตรงไปนะก็จะไป พาหุรัตน์นะครับ เดี๋ยวผมออกซ้ายมา พาขึ้นแล้วนะครับสะพานปกเกล้าพี่น้องขอไว้นะครับ เพื่อนๆพี่น้องขอไว้อยากให้พา ขึ้นสะพานปกเกล้าหน่อยนะครับ รีวิวให้ดูหน่อย ผมลงมาทางนี้นะครับ จะมาลอดใต้สะพานพุทธนะไปปากคลองตลาด มาตรง เนี่ย ท่าเรือสะพานพุทธ ที่จอดรถเมล์สาย8นะครับนี่โอ้โห มีหลากหลายสีเลยรถเมล์สาย8ทั้งน้ำเงินทั้ง ฟ้าทั้งชมพู เลี้ยวขวานะครับไปปากคลองตลาด ก็ถึงแล้วล่ะปากคลองตลาดเนี่ย มาดูกันหน่อยนะครับปากคลองตลาด วันนี้ขับรถใหญ่มานะ จากปากคลองตลาดก็จะเลี้ยวเข้าถนนนะครับบ้านหม้อ นี่เลี้ยวขวาเข้าถนนบ้านหม้อนะ โอ้ ก็คึกคักเหมือนกันนะครับปากคลองตลาดนี่ ขายดอกไม้นะ โอ้ รถกระบะนี่เขานี่ตลาดส่งเสริมการเกษตรไทยนะฝั่งซ้ายเนี่ย ก็มีทั้งทำพวงหรีดทำดอกไม้ในงานในอะไรพวกนี้นะครับดอกไม้ไหว้พระไหว้เจ้า นี่ก็เป็นตึกแถวเก่าเหมือนกันนะครับ ชุมชนบ้านหม้อนะเนี่ย เห็นจั่วตรงนี้ไหมครับเนี่ยเขาเป็นสัญลักษณ์หม้อเลยนะด้านบนเนี่ย ฝั่งซ้ายนะครับตึกแถวเก่า เนี่ยถ้าทำสีใหม่นะเอาเสาไฟเอาสายไฟซ่อนไว้นะครับใต้หลังคา เหมือนกับ ประเทศนอกนะครับก็คงจะสวยงามโอ้โหตึกหัวมุมนี้นะ หัวมุมด้านซ้ายนะครับโอ้โห ตึกเก่ามากเลยนะครับ อันนี้คือตลาดบ้านหม้อนะครับ เนี่ย มอไซค์ก็มาจอดตรงนี้นะครับ10 บาท มีเจ้าหน้าที่นะเข้ามาเก็บเงินนะ จอดตั้งแต่9 โมงเช้าถึงบ่าย 3เลยนะ นี่ครับบรรยากาศคึกคักอยู่นะคนเยอะอยู่เข้าไป มองเข้าไปข้างในนะครับ วันนี้ผมจะไปโบเบ้นะครับไปส่งของให้ลูกค้า นี่ก็มาสี่กักนะครับ สี่กักเสาชิงช้า ไม่ใช่สี่กักเสาชิงช้าที่ สี่กักพระยาศรีนะ ตะกี้พูดผิด เป็นถนนเจริญกรุงนะครับที่รถวิ่งอยู่เนี่ยออกซ้ายไปก็จะไป สนามชัยสนามหลวงวัดพระแก้วนะครับ ออกขวาก็ ไปสามยอดไปของถมนะเจริญกรุง ตรงไปก็จะเป็นเฟื่องนครนะครับ โอ้ยรถจอด กันเต็มเลยทั้งสองฝั่งฝั่งละสองแถว จอดซ้อนคันนะ ถนนเฟื่องนครนะครับนี่ตรงนี้ก็ มีแต่ตึกแถวเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่คลองหลอด วัดลาดบพิตรนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นวัดลาดบพิตรนะ ถนนเฟื่องนครนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาก็ไป สภา หอการค้านะ หัวมุมซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นกระทรวงมหาดไทยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสี่กักเสาชิงช้า เลี้ยวขวาก็จะไปเสาชิงช้านะครับ นี่คือสี่กักเสาชิงช้าถนนบำรุงเมือง ขาย พระพุทธรูปนะครับก็จำหน่ายพระพุทธรูปหรือว่าพวก ระฆังพวกกลองอะไรกลองเพลกลองอะไรพวกนั้นเกี่ยวกับวัดวานี่แหละ เนี่ยถนน บำรุงเมืองนะครับ แขวงเสาชิงช้านะครับนี่ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นแยกเสาชิงช้านะ พาเลาะดูนะครับ มาทางซ้ายก็จะไปถนนดินสอนะ นี่คือเสาชิงช้านะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นศาลาว่าการกรุงเทพ มหานคร มาทางนี้ก็ยังเป็นถนนบำรุงเมืองนะครับนี่เขาขาย เครื่องสังฆภัณฑ์นะครับ พระพุทธรูปองค์เล็กองค์ใหญ่นะครับ สำหรับ สร้างวัดวาอารามนะครับมีเยอะเลย ถนนบำรุงเมืองนะ ว่างๆจะมาเดินเลาะให้ดูกันละเอียดกว่านี้นะครับ สน.สำราญราษฎร์นะ <laughs> ฝั่งขวาเนี่ย นี่โหตึกแถวตรงนี้นี่น่าจะ เป็น100 กว่าปีแล้วนะครับนี่ แยกสำราญราษฎร์นะครับตรงนี้ แล้วก็มาข้ามคลองนะครับคลองรอบกรุง ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกแม้นศรีนะครับ ถ้าเราตรงไปแล้วก็จะไป หัวลำโพงนะครับไป ประตูน้ำอย่างเงี้ยไปพระราม6นะครับนี่ก็เป็นตึกเก่านะฝั่งซ้ายเนี่ยเขา ทาสีใหม่นะครับนี่ แยกแม้นศรีนะครับเลี้ยวขวาก็ไปวรจักรเลี้ยวซ้ายก็ไปหลานหลวงนะผมจะเลี้ยวซ้ายไป จะไปส่งของที่โบเบนะครับ รู้สึกว่าวันนี้วันเสาร์นะครับรถเยอะมากเลย กลับมาคึกคักกันอีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ไม่ว่าวันไหนนะถนนนี่โล่งไปหมดเลยเนี่ยครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นวัดสระเกศนะ แล้วก็มา ข้ามคลองมหานาคนะครับ ผมก็จะเลี้ยวขวา เข้าถนนดำรงรักษ์นะครับ นี่ นี่คือถนนดำรงรักษ์นะครับ จะไปออกที่มหานาคนะ ไปออกถนนกรุงเกษม มาทางนี้ก็เป็นทางเดียวกับรถเมล์สาย 37 นะ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้แหละ เราก็จะมองเห็นตึกนะครับ ตึกของตลาดโบเบทาวเวอร์นะครับ อยู่ข้างหน้า ผมก็จะมาส่งของตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปบนตึก ส่งของเสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อย ดูกันคลิปต่อไปนะครับ กับช่อง Bao rin นะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ